ไปต่อกันที่พี่ติ๊กเจษฎาภรณ์นะคะ หลังผันตัวไปเป็นผู้บริหารค่ายเพลงเนี่ยล่าสุดก็ขอออกโรงเคลียร์ดราม่านะคะ ชี้แจงเรื่องที่ถูกว่านะคะว่าบัตรคอนเสิร์ต PROXIE เนี่ยแพงเกินไปค่ะ ล่าสุดติ๊กเจษฎาภรณ์ก็ได้ออกตัวชี้แจงเคลียร์ดราม่ากับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของหนุ่มๆวง PROXIE นะคะศิลปินในสังกัด ซึ่งก็เผยว่าตอนนี้เคลียร์จบแล้ว เพราะว่าเป็นการจัดงานคอนเสิร์ตครั้งแรกก็เลยทำให้ยังมีอะไรบกพร่องค่ะ โดยส่วนตัวก็มองว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลก็อยากให้เด็กๆได้โชว์ศักยภาพ แล้วก็จะคอย support อยู่ห่างๆค่ะ
คือคือผมว่าไอ้ตรงเรื่องของบัตรคอนเสิร์ตเนี่ยเอาจริงๆแล้วตอนนี้ก็สามารถเคลียร์แล้วก็จบลงด้วยดีแล้ว ช่วงแรกๆที่เรา work เรื่องนี้ไปเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสถามกับทีมงานว่า มันเป็นยังไง แล้วก็ทีมงานเขาก็อธิบายผม ซึ่งมันมีคำอธิบายแล้วก็อยู่ในฐานข้อมูล เราก็รับฟังเขานะครับ แล้วก็ เราก็คุยกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป แต่ว่าเนื่องจากว่าอันเนี้ยมันเหมือนเหมือนกับทั้งทีมงานเองทั้งตัวผมเองเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นการหยิบจับงานคอนเสิร์ตครั้งแรกนะครับ แล้วก็มันก็อาจจะมีอะไรที่บกพร่องไปบ้างนะครับ จากการที่เราประกาศไปครั้งแรก แล้วเราก็เห็น feedback กลับมา แล้วก็เราก็นำข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยนำกลับมาปรับปรุงใหม่ แล้วก็มีการประกาศครั้งที่สองผมว่าตอนนี้ก็เหมือนกับ feedback ดี แล้วก็ทุกๆคนค่อนข้างจะ happy ครับ